สวัสดีนะครับผมตั้มมาไทยราชนะครับแล้วก็สวัสดีเฮียสุรเดชด้วยนะครับนะ ส่งน้ำทองคำสร้างห้าเหรียญ นะครับส่งน้ำทองคำสร้างห้าเหรียญนะครับ นะครับคือเฮียท่านเมตตานะครับเฮียท่านเมตตาต้องบอกเลยว่าเมตตาจริงๆนะครับนะ เฮียใส่ซีลไว้อย่างดีหนึ่งในห้าเหรียญ
หนึ่งในห้าเหรียญ
เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าสะสมเป็นอย่างมากส่วนตัว
แล้วสวยมาก
ส่วนตัวผมชอบเป็นพิเศษนะครับนะ
ลวดลาย แกะได้ลวดลายสวยมาก
อ่าแกะได้ลวดลายสวยเป็นเป็นรุ่นนี้ใช่ไหมเฮียที่บอกว่าแกะได้ลวดลายที่หลวงพ่อบอกว่าแกะได้สวยมาก นะครับนะ
แล้วช่างก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อช่างได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับนะ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเหรียญส่งน้ำนะวันนี้โอเคนะครับแล้วก็
อืม
ต่อไปนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินสร้าง
สิบเหรียญ
สิบเหรียญ เนื้อเงินสร้างแค่สิบเหรียญนะครับใครมีอยู่ในครอบครองนะผมบอกได้เลยมูลค่าวันข้างหน้านะครับนะ จับต้องไม่ได้ต้องใช้คำนี้ดีกว่านะครับนะนี่นะครับเนื้อเงินสร้างหนึ่งในสิบเหรียญ นะครับเหรียญส่งน้ำ นะครับเนื้อเงินนะครับนะ